สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียจะพาไปลุ้นนะครับ ฮอกไกโดนะฮะทัวร์ฮอกไกโดนะครับกับสินค้าโบลิ่งไทยแลนด์นะครับผมตอนนี้นะครับ ยี่ห้อสินค้าโบลิ่งนะครับจัดกิจกรรมนะครับลุ้นไปเที่ยวฮอกไกโดนะครับผมถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคือวันนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับเรามาฟังคลิปนี้แล้วก็ใครที่เดินห้างอยู่อย่าลืมแวะไปดูที่ช็อปของโบลิ่งนะครับแล้วไปดูว่าสินค้าตัวไหนที่แบบโอเคอะไรเงี้ยเราอยากได้นะครับก็ ฝากร้านโบลิ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผมแล้วได้ลุ้นไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันนะครับก็สำหรับใครที่อยากไปลุ้นนะครับก็มาฟังกันว่าเป็นยังไงนะครับลุ้นไปเย็นฉ่ำตะลุยหิมะแพ็คกระเป๋ากับโบลิ่งถึงฮอกไกโดนะฮะซื้อสินค้าโบลิ่งครบทุก หนึ่งพัน บาทฟังดีๆนะฮะครบทุก หนึ่งพัน บาทลุ้นท่องเที่ยวญี่ปุ่นหกวันสี่คืนสองที่นั่งหนึ่งรางวัลมีหนึ่งรางวัลนะฮะแต่ว่าผู้ที่ได้ก็คือได้ไปสองคนนะครับเที่ยวทะเลสาบท้องฟ้าชิคาริ เบตสึนะครับขี่ snowmobile สุดมันชมความน่ารักของน้องเพนกวินเดินเล่นในหมู่บ้านเทพยดายนิง นิงเกิลเทเรสนะฮะ แชะแชะถ่ายรูปสวยๆโรแมนติกกับคลองโอตารุแช่ออนเซ็นให้อุ่นๆอีกคืนนะครับสรุปก็คือไปประจนภัยในที่หนาวแน่นอนนะครับฟังดูแต่ละโปรแกรมนี้คือแบบ แบบ <laughs> หนาวเลยแหละนะฮะหมู่ขี่ snowmobile เนี่ยมันมันถ้าไม่มีหิมะนี่มันไปไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมเออรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งจะเป็นท่องท่องเที่ยวนะครับรางวัลที่สองเป็นท่องเที่ยวภูเก็ตนะฮะสี่ที่นั่งสองรางวัลก็รางวัลละสองที่นั่งแล้วนะ อ่ารางวัลที่สามเป็น Bowling Gift Set ยี่สิบรางวัลนะฮะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะครับ จับฉลากผู้โชคดีวันที่สิบห้ามกราคมหกแปดนะฮะก็เฮียไปลองซื้อดูแล้วนะครับมันจะเป็นคูปองนะไปซื้อเสร็จแล้วก็ถามเขาว่า ไอเนี้ยมีคูปองไหมอะไรอย่างเงี้ยยังมีคูปองเหลือไหมอย่างเงี้ยเออชิงโชคได้ไหมก่อนซื้อนะไม่ใช่ว่าไปไปซื้อของเสร็จแล้วปรากฏว่าไอ้คูปองหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือแบบ คือคือคือจะเสีย self มาก <laughs> แบบอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยซื้อมาสองพันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องถามเขาก่อนว่าเอ๊ะอันนี้คือถ้าเราซื้อเราได้คูปองใช่ไหมเรามีสิทธิ์ เขียนชื่อลงในคูปองใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก่อนซื้อนะเออถ้าซื้อแล้วแบบ ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเสียใจนะครับอุตส่าห์แบบจะไปแบบจะไปลุยฮอกไกโดอ่ะก็ก็โดนแบบ เอ่ออะไรไม่ไม่มีคูปองนะฮะฉะนั้นก็คือก่อนไปซื้อนะครับก็ไปลองถามดูก่อนนะฮะตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีช็อปเล็กๆนะครับหรือว่าในห้างที่เป็นแบบฝั่งเซ็นทรัลหรือว่าโรบินสันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเดอะมอลล์ที่มันเป็นแบบสินค้าแบรนด์อย่างเงี้ยนะครับในช็อปนะครับก็สามารถที่จะไปสอบถามเขาได้ที่จริงมันมีป้ายอยู่แล้วล่ะนะครับลองถามดูเลยว่าเอ่อคูปองยังยังได้อยู่ไหมหรือว่าหมดแล้วถ้าหมดแล้วเราก็ไม่ซื้อแค่นั้นนะครับ คือเขาไม่ได้บังคับซื้อนะแต่ว่า ถ้าใครมีโอกาสนะครับก็ลองเดินผ่านดูเผื่อมี item ที่เราแบบเฮ้ยเสื้อกางเกงอะไรอย่างเงี้ยเออแบบชุดชั้นในผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเออลดราคาเฮ้ยเราก็ยังปีใหม่อะเนาะอยากซื้อใหม่อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับหรือว่าเครื่องแต่งกายเข็มขัดอะไรอย่างเงี้ยถุงเท้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังได้ลุ้นไปฮอกไกโดด้วยนะครับอันนี้คือแบบ ก็ดีนะครับผมก็นานๆทีจัดกิจกรรมทีหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็วันนี้ไปเดินห้างไปเที่ยวกับครอบครัวเนาะอยากซื้อเสื้อให้คุณพ่อคุณแม่อะไรคุณพ่อนะครับเพราะมันเป็นเสื้อเสื้อผู้ชายนะก็สามารถที่จะซื้อได้แล้วก็ได้สิทธิ์ลุ้นด้วยนะครับหรือซื้อของขวัญให้ตัวเองนะครับผมก็ซื้อให้พ่อบ้านนะฮะแม่ถ้าเกิดได้ปุ๊บก็พาแม่บ้านไปด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ก็เอ่อ ได้ไปนะครับหรือว่าแบบรองที่สองก็ไม่ไม่แย่นะก็ท่องเที่ยวภูเก็ตนะฮะสองสองที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะวันนี้อย่าลืมไปวันสุดท้ายแล้วล่ะนะเออวันนี้นะครับก็ใครบ้านใครอยู่ใกล้ห้างใกล้ใกล้ช็อปนะครับโบลิ่งนะฮะพุ่งไปเลยนะครับไปซื้อสินค้าโบลิ่งนะฮะขอบคุณโบลิ่งนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับผมมาให้เราไป ชิงโชคกันนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับหรือว่าถ้าชอบข้อมูลนี้นะครับก็ สามารถที่จะ กดไลค์ได้นะครับขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ